ป๊าดพี่น้อง แฝดสามเลยจ้ะ เหง้า ป๊าดพี่น้อง สองดอกเหง้าเลยจ้า ขาออกเป็นเหง้าเลยจ้ะพี่น้อง ออกอยู่ในหลุมจ้ะ สามดอกงามๆ เลยจ้ะ สองดอก สามดอก สี่ดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้า สองดอกงามๆ จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า มาตามล่าเห็ดเผิ้งแดงชีคือเก่าจ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า กะมาลุ้นมาชมกับสาวออนเบิ่งนะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า
สองดอกแรกแหกหมานจ้า งามเลยจ้ะ ขายาวๆ จ้ะ ดึงแฮงก็บ่ได้จ้ะ ย้านหัวเพิ่นหลุด ดอกหนึ่งงามๆ เลยจ้ะ สองดอกจ้ะ ดึงก็ยากยากจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ในเหง้าไม้ ออกยากขนาดพี่น้อง เพิ่นอยู่ในเหง้าไม้จ้ะ ขายาวขนาดจ้ะ อู้ หัวหลุดอีกแล้วพี่น้อง ดึงแฮงก็บ่ได้จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ขายาวๆ เลยจ้ะ สองดอกงามๆ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยจ้ะ สองดอกจ้า งามเลยจ้ะ สองดอกจ้า สองดอกจ้า งามเลยจ้ะ สองดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยก็มีอยู่จ้ะ ถมไว้ก่อนจ้ะ สองดอกจ้า ดึงยากขนาดจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ปาด ดอกนี่พี่น้อง ขาใหญ่ขนาดจ้า ดอกงามๆ เลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามขนาดจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ขาตันดีขนาดจ้ะ งามเลยจ้ะ หัวหลุดจ่อย โอ้ย ขาใหญ่ดีขนาดจ้า อู้ เป็นอยู่เลิกขนาดจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า บ่พ้อเป็นเหง้าเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ พ้อหม่องละดอกจ้ะ สองดอกงามๆ จ้ะ ดอกนี้ก็งามๆ จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า มื้อนี้เริ่มบางแน่แล้วจ้า ได้เก็บหม่องละดอกจ้า คนก็เคลียร์ขนาดจ้าพี่น้อง งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดึงก็ยากยากจ้ะพี่น้อง ออกในเหง้าไม้เลยจ้ะ ป๊าด พี่น้อง เหง้านี่ ดอกงามขนาดเลยจ้ะ ดอกเห็ดจ้ะ ป๊าด งามคักจ้ะพี่น้อง ดอกนี่ก็งามงามจ้ะ ออกเป็นเหง้าเลยจ้ะพี่น้อง ออกอยู่ในหลุมจ้ะ สามดอกงามๆ เลยจ้ะ สองดอก สามดอก สี่ดอกจ้ะพี่น้อง นี่นี่นี่จ้า ป๊าด ได้บ่น้อบาดนี้ จิ้มก็ยากจ้ะพี่น้อง สี่ดอกจ้า ดึงแฮงก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง ย้านหัวเพิ่นหลุด สี่ดอกงามๆ เลยจ้ะ ป๊าด พี่น้อง สองดอกนี่จ้ะ อุ้ย ขาเหลืองๆ ดอกงามๆ เลยจ้ะ งามคักจ้ะ เป็นเหง้าเลยจ้า ขาเหลืองๆ ดอกสีแดงๆ อู้ย มีแต่งามๆ เลยจ้ะ ขาเหลืองดีขนาดจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ ป๊าด พี่น้อง แฝดสามเลยจ้ะ เหง้านี่ งามๆ เลยจ้ะ สองดอกจ้า
ดอกก็บ่ถือว่าน้อยแฮงจ้ะ พอเก็บได้อยู่จ้ะ สองดอกงามๆ เลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ฮ่มนี้ขาเหลืองดีขนาดจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ขาใหญ่ขนาดจ้า ขางามๆ เลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามๆ เลยจ้ะ สองดอกจ้ะ ออกในเหง้าไม้เลยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า
นี่ก็เป็นผลงานของสาวออน ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 เด้อจ้า ยังคงความหมานคือเก่าจ้า เห็ดเผิ้งแดงป่าชีจ้า มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้ามื้อนี้ คนก็หลายหลายจ้า แต่ก็มีพอได้เก็บอยู่จ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวออนคนบ้านป่านำแน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ